หลังดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ครับ แล้วก็กดปุ่มติดตามอ่าแล้วก็กดการแจ้งเตือนทั้งหมดครับ ปุ่มกระดิ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากด้วยครับ
Derm Tc
นี่เราหลับไปนานแค่ไหนกันเนี่ย แย่แล้ว โอ้ย หิว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Derm Tc ฮะ อาหารว่าง ครับวันนี้ผมก็จะมากิน มาม่าเกาหลี เมื่อคลิปครั้งก่อนที่ผมกินไป คือผมกินแค่หนึ่งซอง แต่ผมรู้สึกว่า มันยังไม่ซีดมันยังไม่ ไม่ไม่เผ็ดเท่าไหร่ วันนี้ผมขอมาลองอีกสักครั้งหนึ่ง
Okay.
มาม่าเกาหลีครับนี่ครับรสเผ็ดซองละประมาณสี่สิบแปดบาท ผมซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นเลยแหละครับวันนี้ แต่แน่นอนซองเดียวมันธรรมดาไป วันนี้ผมจะมาลองกิน มาม่าเผ็ดเกาหลีครับ สามซองด้วยกันลองดูซิว่าผมจะกินได้ไหม แต่ความจริงผมก็อยากจะลองกินเยอะกว่านี้ครับแต่ว่าด้วยขนาดที่มันมันมันใหญ่ซองมัน มันจัมโบ้อะผมกลัวผมกิน ไม่หมดนะครับก็มาลองดูแค่สามซอง นะ ดูดิว่า มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว โอ้โห ดูครับ เยอะมากๆครับ อ่าเออร่วงมาเสียดาย มือเปื้อนหมดเลย อ่าต้องขออภัยนะครับตะเกีย ผมลืมกดอัดถ่ายคลิปโอ้โหเสียดายครับ เนี่ยผมใส่หมดแล้วนะครับ หนึ่งซอง สองซองแล้วก็สามซอง เนี่ย ซอสเผ็ดมานะครับเดี๋ยวโอ้โหเมื่อกี้พลาดมากเลยครับคือลืมกดถ่าย แต่ว่าผม อ่ะผมไม่ไม่ขอใส่ไอ้เนี่ยครับ มันคือมันมันเป็นคล้ายๆสาหร่ายอ่ะเหมือนใบกัญชาอะไรสักอย่างเนี่ยครับ แต่ผมว่ามันมันมัน ไม่รู้อ่ะผมไม่ชอบอ่ะ ผมขี้เกียจใส่อ่ะใส่ไปก็แค่หอมเฉยๆครับ แต่มาดูนี่ครับ นี่คือของจริงครับ นี่เป็นไงล่ะครับ โอ้โห แค่เห็นก็เหมือน ดินแดนนรกไปเลยครับ เหมือนความเผ็ดมันร้อนโลมยั่วใจ ร้อนรุ่ม ให้แบบว่าใครอยากเล่นกับไฟอ่ะ
Okay.
นี่ครับ โอ้โห กว่าจะคนได้ เมื่อกี้ผมก็คนไปซะนานเลย แต่มาดูอีกที เอ้า ลืมกดอัดถ่ายคลิปอีก โอ้ ตายตายสะเบ้าจริง ครับ เป็นเพราะว่าห่างเหินจากวงการ อ่า ทำคลิปไปนาน อาจจะหลงหลงลืมลืมบ้างครับ อภัย ก็ผิดพลาดประการใดก็อภัยให้กันด้วยนะครับ อ่ะ เรามาชิมกันเลยดีกว่าครับ อืม อืม ก็ก็ อืม ก็แค่เผ็ดในระดับที่ว่า อร่อยครับ มันไม่สามารถทำอะไรให้ผมแบบ หรือเป่าปากอะไร น้ำลายไหล น้ำลายเผ็ดแบบเยิ้มๆออกมาเงี้ย ก็ อร่อยปกติอะครับ แต่คนชอบเผ็ดนะน่าจะถูกใจสิ่งนี้ อืม ถ้าถามถึงความอร่อยก็อร่อยครับ อืม แต่ระวังมัน จะกระเด็นเข้าตาครับ เพราะว่ามัน ถ้าโดนตาน่าจะแสบหน้าดูเลย
Okay.
อืม เหงื่อเริ่มไหลแล้ว โอ้โห โอ้เหมือนจะเริ่มเผ็ดขึ้นเรื่อยๆครับ โอ้
ก็แค่เผ็ดในระดับที่ว่า อร่อยครับ
จะหมดไหมวะเนี่ย อืม เมื่อกี้ผมก็ลืมเตรียมทิชชู่ครับ อืมน้ำมูกไหล หาทิชชู่แป๊บนึง เริ่มเผ็ดแล้วครับน้ำมูกไหล โอ้โห
ก็แค่เผ็ดในระดับที่ว่า อร่อยครับ
ขอกินน้ำแป๊บนึงครับ โอ้เผ็ดจริงนะเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะครับ โอ้ โห จะหมดไหมครับเนี่ย เออผมไปดูช่องหนึ่งครับเขากินถึง สิบห้าซองนะครับ แต่ว่า อาจจะคิดเป็นเนี่ย ซองเล็กนะครับ แต่ผมเนี่ยแค่สามซองผมยังดูแล้ว มันจะหมดไหมครับเนี่ยโอ้โหเหลืออีกยังตั้งเยอะครับเนี่ย โอ้โห แรกๆก็เหมือนจะไม่เผ็ดเท่าไหร่ครับ อืม โอ้ โอ้ น้องๆหนูๆที่ดูอยู่นะครับ อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างครับ คือ เผ็ดจริงครับ ตั้งสามซอง ซองเดียวอาจจะไม่เท่าไหร่ครับ โอ้ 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 แค่เผ็ดในระดับที่ว่า อร่อยครับ มันไม่สามารถทำอะไรให้ผมแบบ หรือเป่าปากอะไร
น้ำลายไหลน้ำลายเผ็ดแบบเยิ้มๆออกมาเงี้ย
ท่านผู้ชมครับ โอ้เผ็ดมากเลยครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เหลือไว้แค่นี้แล้วกันครับโอ้โหเผ็ดจริงๆครับ โอ้ยอมแพ้ครับยอมแพ้อีกแล้วครับ โอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนครับบ๊ายบายโอ้เผ็ด โอ้เผ็ดปาก